ดูหอยเชอรี่ครับมากองกันเต็มเลยครับผมอยู่ที่ ปลายท่อเนาะที่ออกจากคลองไส้ไก่ เยอะเลยครับผมหอยเชอรี่ ปลาซิวเขาก็มาเต้นดิ้ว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 ครับผม เพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะครับผมฝนตกก็มาดูหลุมที่เราดักปลา ปรากฏว่า หลุมพังปลาไม่เข้าครับผมพอดีผมเปิดน้ำออกนะครับผม ใกล้เข้า ใกล้จะ ได้เกี่ยวแล้วระบายน้ำออกครับผมเห็นไหมเม็ดข้าวเขาเริ่มเหลืองแล้วครับผมเป็นข้าวหอมมะลิครับผม นี่แหละ แต่ปัญหาที่เจอเมื่อวานฝนตกเพื่อนๆ ข้าวล้มอยู่ทางนู้นแต่ยังไม่ได้ไปดู นี่ครับผม เมื่อกี้กองเยอะเลย ปลาเขาก็เริ่ม ทยอยโดดครับปลาซิวเขาโดดเห็นไหมครับผมยินติ้ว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  พอดีผมเปิดน้ำแห้งแล้วปลาอยู่ในนานี่เยอะเยอะครับผมหอยก็เยอะเลย ปูนปลาที่ออกจากท่อครับผมไปนอนอยู่นู่นกองอยู่หอย เก็บเอาไปใส่สระบ่ครับผมเอาไว้กินหน้าแล้งยามไม่มีแต่เอาไว้กองไว้ตรงนี้ก็ก่อน เดี๋ยวให้นกเข้ามาเก็บก่อนเยอะเลยครับผมดูอ่ะ หอยเชอรี่ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นไม่ได้อุดน้ำไว้สงสัยปลาไปหมดแล้วครับผมไปดูน้ำฝั่งนู้นก่อน ดูปลาครับผมดูปลาเขาวิ่งนั่น <laughs> เป็นปลาช่อนฝนตกมาเมื่อวานนะครับผมนี่มาดูความเสียหายครับผมเป็นยังไงบ้าง โอ้ยแย่เลยเพื่อนๆราบเหมือนราบไอ ปูพื้นเลยดูอะลมมันมาฝนตกเมื่อวาน นี่แหละครับผมปัญหาที่เจอทุกๆปี ไอช่วงจะได้เกี่ยวอยู่แล้วดูเม็ดเขากำลัง ใส่ได้สวยเลย ดูครับ ล้มระเนระนาดเลย เหมือนกับปูสาดเลย นี่อุปสรรคกับการทำนาเนาะ พอดีเราเปิดน้ำออกแล้วเอาไว้ไม่ได้ครับผม ถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันจะเสียผลผลิตนะครับผม ดู ตรงนี้ก็เปิดน้ำทยอยออกมาแล้วครับผม นี่ ครับ เดี๋ยวจะเอารอกมาดักไว้ครับผม ดูครับผมล้มหมดเลยข้าวผม กำลังไปได้สวยเลย ฝนมาตกอะไรตอนนี้นะครับผมนี่แหละอุปสรรคกับการทำไร่ทำนาครับผม ช่วงหน้านี้คิดว่าข้าว ตั้งลำได้แล้วดูอ่ะ น้ำค้างลงแล้วเห็นไหมหมอก ขาวจั่วเลยแต่ว่า เมื่อวานฝนตก อย่างแรงเลยแล้วตามด้วยพายุครับผม นี่แหละการทำงานต้องมีอุปสรรคทำอะไรก็ต้องมีอุปสรรคครับเพื่อนๆทำยังไงได้นอกจากทำใจแค่นั้นนะครับผมก็เป็นแนวทางกับคนทำงานเกษตรเนาะยังไงเราก็ต้องสู้ๆต่อไปนะครับผม